ชานชลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวที่ลงจากขบวนรถท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชายเท้าแบวนี้เป็นขบวนรถโดยพิเศษทักซินารัตขบวนที่32บอ,อไปเป็นระบบเตือนให้ผู้โดยสารรู้ว่าจะถึงขอบแล้วสถานา่สถานางถานกรุงเทพัยค่ะขบวนรถเทีย่ยวนี้น่ออกจากสถานีบ้านโกไปแล้วยรับส่ผู้โดยสาที่สถานีนครมสถานีสารายา สถานีบางบอนหลเป็นสถานีเปล่าไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกทา่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและวักว่าในการเดินทางครั้งต่อไป มีโอกาสได้ให้บริการแทนอีขอขอบคุณค่ะ